พัทยา
เอาของไปขึ้นรถเร็ว
ไป ของขึ้นรถ นี่หม่องใส่แล้วข้างมาถึงหันละ เต่งมันไปเลย มาคอย อันวางแผนกันแล้ว ว่าผู้ใดนั่งหม่องไหน แต่ย่านั่งหน้า <laughs> ย่านั่งหน้าแล้วมุเจ้า <laughs> ข่อยเขาอีนั่งบ่เด็กน้อยมันนอน
เขาบอกท็อปเปอร์ไปปูมันนอน
ท็อปเปอร์ยังได้ของเต็มรถเหรอ
ตรงข้างหน้าเนี่ยข้างนี้มันเลื่อนบอได้หลาย
เอ้าเหรอ ได้อยู่เหรอคะ นั่นเหรอ ก็ดีได้แหละเขานอนทางล่างทางดีเด้
เลื่อนบอได้
เออ
นอนเลยเป็นบ้า
ตี้ เออ ตู่เขาหน่อยๆนึงเอาท็อปเปอร์แล้วเอานี่ไหมยาย ยายท็อปเปอร์ก็คือไอ้ที่อยู่ในน้ำยันอาร์ตไหมที่สีนี่ไหม ท็อปเปอร์ไหมบัดนี้มันสิมีอันหมอเขาเลื่อนเบาะไปจังสิบัดนี้เอาวาง ไม่เอาเป็นผ้าห่มก็ได้ผ้าห่มวางพื้นลงสิเอาเขานอนลงสิก็ได้ ไม่ได้ยาก <laughs> วางแผนกันว่าใส่ไม่ยึดเตียนนั่งหนา <laughs> นั่งบ่นั่งเพิ่นว่า <laughs> แต่ก่อนติดตาม ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้มาติดตามต้าวแฝดด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณ 3,618 ท่านนะคะขอบคุณดาว250 ดวง อันย่างกับย่างแอวหวานหวานพี่น้อง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งทายางแล้วของน้ำบอกมาก่อน
เบบีนั่งเพิ่งบ่อดำ
น้องข่อยวางแผนกันแล้วได้แล้วค่ะโอเค <laughs> ก็จะไปแง่เจ้าอยู่หนาล่ะ <laughs> ไม่ห่างนะเลยจ้ามึงอะรถขานอน เพิ่นขานั่ง คือว่าขันมุเจ้าว่าขันว่าแม่นนั่น ลูกหลานจังได๋สิได้มาอยู่จังซี่เจ้าว่า บ่ล่ะ
ถุงนี่อย่างดำ
ถุงกับข้าวบ่ข่อย
โอ้ยมันสิถือเสียผ้าบ่นั่น
บ่อยบ่ถือ
เพราะว่าเสียผ้าบ่ได้เอาใส่กระเป๋า
เออคันถือบ่ข่อยรับประกันให้เลยข่อยใส่ซ้อน4ถุงพุ่น
จบแล้ว ป๊าป๊ามาบอกไปป๊าป๊า ป๊ามาหาไป